อะไรของมึงเนี่ย มาจิ้มจิ้มจิ้ม
คุณลุงจะไม่ท้อก่อนชิมิ
ไม่เหลือ ดูสินะมันขึ้นมาตามบนนี้อ่ะ เอาไปแลก
แอดอาเฮอาเฮแค่นี้ก็เริ่มงอแงแล้ว
แบบลุงโจ๊กที่นี่ไม่มีงองแงเจ๊ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงจะได้แค่กากบาทแค่ขนาดนั้นนะ ไม่มีที่หลบนะเว้ย เอา อะไรของมึงเนี่ยได้ท่าเดียวสองทีเลยเนี่ย
แอดเรซึกาโซ
ทำไมไปF3ไม่ได้นะ quest เราก็ครบนี่
สวัสดีคุณขอบคุณคุณชีสำหรับการติดตามนะครับ โอ้ยเจ๊อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ ฝีมือไม่ได้ก็ใช้ความฟุกก็ได้วะ เออ กูเริ่มเชื่อเขาแล้วเจเขาแล้วแหละ
555 คุณลุงสู้ชีวิตไปนะฮะ ลิงหนีอาบน้ำกอง
โอเค
ถ้าลุงผ่านตอนนี้เล่นเอาลาสเลยนะ
ฮะ ถ้าลุงผ่านตอนนี้เอาร้านเลยนะ ไม่ได้สิฉันผ่านแล้วนี่ มันได้สิคุณเจฉันผ่านคุณเจก็ต้องให้ฉันไอ้นี่สิเล่นต่อสิ
เออไปเล่นเอาลาสเหรอ
เออ คุณเจ๊ก็บอกจะผัดนี้เจ๊เขาเจ๊กูเล่นเอาร้านบ้าเหรอ ไม่เล่น
เอาลาสผมไกลได้อยู่แล้วอ่ะเล่นมาแปดเก้าตาละแปด
อันนะมีการหยุดเกมมากินน้ำ
ธรรมดาจ้ามันก็ต้องที่กันบ้างคุณเจ๊
เก้ารอบแล้ว
แบกว่าอะไรนะ ชนะโว้ย
ไกลได้ ผมเล่นจบมาแปดเก้าตาแล้ว
เห็นปะ บอกแล้วหมูหมู
โอ้